Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูแอมอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าบทเรียนกันเลยค่ะ อ่า มาทวนคำศัพท์กันก่อนเนาะ bad แปลว่า แย่ไม่ดีนะคะ ต่อไปค่ะ ผู้ชายยิ้มแฉ่ร่องรู้สึกดี รู้สึกดีภาษาอังกฤษใช้คำว่า good นะคะ แปลว่าดีนั่นเอง ต่อไปค่ะ basketball basketball ก็คือกีฬาบาสเกตบอลนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ กีฬาฟุตบอลภาษาอังกฤษอะไรคะ soccer soccer ก็คือกีฬาฟุตบอลนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงชอบแน่นอนเลย กีฬาอะไรเอ่ย บัลเล่นะคะ อ่ะ ภาษาอังกฤษพร้อมกัน ballet ballet อืม กีฬานี้ในการ์ตูนญี่ปุ่นเยอะมากเลย ยุโรปก็มีนะคะ กีฬาเบสบอลนะคะ เบสบอล เบสบอลนะคะ รู้สึกไม่ดีเลยเป็นแผลตรงนี้อ่ะ ไม่สบายนั่นเองนะคะ Not so good, not so good. โอ้รู้สึกแบบยิ้มสุดๆเลยเยี่ยมมากๆเลย ก็คือ terrific terrific ก็คือเยี่ยมมากนะคะ ได้เกรด A เกรด C เลยอะรู้สึกดีมากเลย ก็คือ great great รู้สึกยิ้มอ๋อก็โอเคนะ ไม่ได้แบบ ก็ปกติดีนะคะ ก็คือ fine fine ก็รู้สึกดีเนาะ รู้สึกปกติดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ มาทวนประโยคคำถามกัน How are you today แปลว่าคุณรู้สึกอย่างไรบ้าง ใช้เพื่อถามความรู้สึกนะคะ How แปลว่าอะไรคะจำได้ไหม How แปลว่าอย่างไร Are ล่ะ are are คือ เป็นอยู่คือเนาะ you ล่ะคะ you ก็คือคุณ today today แปลว่าวันนี้นะคะ อืม ประโยคคำถามแล้วต่อไปประโยคคำตอบนะคะ ประโยคคำตอบมีสองแบบก็คือใช้ I am หรือ I'm ตามด้วยความรู้สึกอย่างเช่น I am good ฉันรู้สึกดีนะคะ หรือ I feel I feel bad ฉันรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยนะ I am หรือ I'm แปลว่าฉันนะคะ I แปลว่า I แปลว่าฉันเนาะ feel รู้สึกนะคะ อ่ะ เด็กๆ คะ เอาหนังสือขึ้นมา English Student Book เปิดไปที่หน้า สิบหก ค่ะ Part J Answer and draw yourself ก็คือให้ตอบคำถามตรงนี้ เขาถามมาเราต้องตอบตรงนี้เนาะ แล้วก็ให้วาดรูปตัวเองเห็นไหมคะ เขามีโครงหน้ามาให้ ยังไม่มีตาไม่มีปาก ไม่มีคิ้ว ไม่มีผมเด็กๆต้องมาเติมให้ครูหน่อย อ่ะ คนนี้ค่ะ เขาถามว่า How are you today เหมือนคุณเลยคนนี้ใส่แว่นเหมือนครูเลย How are you today แปลว่าอะไรคะ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างวันนี้ หรือวันนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะไปตอบเรามาวาดรูปกันก่อนเนาะ อ่ะ มาดูรูปว่าเป็นไงคะ สวยไหม รู้สึกแบบดีมากเลยนะคะ ยิ้มแฉ่งที่มาเจอเด็กๆนะคะ อ่ะ ครูได้รูปแล้ว เด็กๆอย่าลืมวาดผม วาดคิ้ว วาดตา ของครูมีขนตาด้วยเห็นไหม มีปากด้วยเนาะ อ่ะ วาดเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาระบายสีทีหลังเนาะเด็กๆ อ่ะ ต่อไปเราเหลือคำตอบตรงนี้นะคะ อ่ะเด็กตอบเหมือนครูเลยก็ได้ค่ะ เป็น I am great I am great great แปลว่าอะไรคะเด็กจำได้ไหม แปลว่าฉันรู้สึกดีมากนะคะ พอตอบเสร็จแล้วระบายสีตรงนี้ให้ครูด้วยนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วเรามาทำที่ใบงาน worksheet หนึ่งกันค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า fill in the missing vowels for each of the following words นะคะ ก็คือให้เติมอักษรที่หายไปก็คือที่เป็นสระที่หายไปตรงนี้ให้หน่อยนะคะ แต่อันนี้เราจะทำไปพร้อมกันเพราะว่าบางคำศัพท์เรายังไม่เคยเจอเนาะ อ่ะ พอเขียนเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆระบายสีลงไปที่รูปตรงนี้เลย มีทั้งหมด สิบ คำนะคะ ดูคำแรก เราจะเรียงไปอย่างนี้นะ อย่างนี้นะคะ ไปคู่กันอย่างนี้นะ อ่ะ ดูคำแรกค่ะ H จุดจุด P P Y โอ้โห รู้สึกอะไรแน่เลย คำนี้เราเจอบ่อยค่ะ happy happy นะคะ เติม A ค่ะ เด็กๆเติม A ไปเลย happy แปลว่ามีความสุขนะคะ ต่อไปคนนี้ค่ะ ข้างๆ happy เลยคำตรงข้ามกันเลยเนี่ย รู้สึกแบบเศร้าเสียใจเลย เด็กเคยเจอคำนี้แน่นอน sad sad ก็เติม A เหมือนกันค่ะ รู้สึกเสียใจนะคะคำนี้ รู้สึก ฉันรู้สึกเสียใจจังเลย ที่วันนี้เธอไม่มาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปค่ะ ผู้หญิงทำหน้าโกรธ หน้าโกรธอย่างนี้ เคยเด็กๆรู้จักเกม Angry Bird ไหม เนี่ยค่ะคำนี้ค่ะ angry angry เนี่ยค่ะ angry แปลว่าโกรธนะคะ เติม A เหมือนกันค่ะ angry แปลว่าโกรธนะ ต่อไปค่ะ อันนี้ดูกังวลจังเลย กลัวจะแบบว่า อาจจะไม่ได้อันนี้ อาจจะไม่ได้ไปค่ะ ดูกังวล คำนี้เรายังไม่เคยเจอ คำว่าสกิด worried worried worry ก็คือ worry worried ถ้าเป็นความรู้สึกต้องเปลี่ยนจาก I เปลี่ยนจาก y เป็น I E D นะคะ อ่ะ เติม o แล้วก็ I E D นะคะ อ่ะ พอ อันนี้เวลากินข้าวเสร็จเราก็รู้สึก ง่วงนอนแล้ว รู้สึกคำนี้ sleepy นะคะ sleepy รู้สึกง่วงนอนนะคะ เติม double e ลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ หอบแฮกแฮกแฮกอย่างเงี้ยคือรู้สึกเหนื่อยแน่นอน เหนื่อยน่าดูเลย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า tired tired นะคะ รู้รู้สึกเหนื่อย เติม I กับ e เป็น tired นะคะ รูปต่อไปค่ะ อืม ท้องไส้ปั่นป่วน อยากกินอะไรสักอย่างรู้สึกหิว หิวภาษาอังกฤษใช้คำว่า hungry เติม u ไปค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ แบบนี้เลย รู้สึกอะไรคะ กระหายน้ำ กระหายน้ำภาษาอังกฤษ thirsty thirsty นะคะ เติม I ค่ะ ต่อไปรู้สึกแบบ โอ๊ย ปวดท้องจังเลยอ่ะ อ่ะ เราเจอแต่คำว่า not not so good ใช่ไหม อันนี้เป็นคำที่เราอาจจะเคยเจอมาแล้วนะคะ คำว่า sick sick ไม่ใช่ six ที่แปลว่าหกนะ อันนี้เป็น sick เสียง เคเคนะคะ sick ต้องเติม s อ่ะ s แล้วก็ไอเติม i ค่ะ s i c k sick ว่าเจ็บป่วยหรือป่วยนะคะ คำนี้แบบว่า ขบขันรู้สึกหัวเราะไปซะทุกอย่างนะคะ คำนี้นะเด็กๆเคยเจอไหม amused amused ก็คือ ขบขันรู้สึกหัวเราะโอ้ยชอบใจอะค่ะ อ่า พอเขียนเสร็จแล้วเด็กระบายสีให้ครบทั้ง สิบ ความรู้สึกด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาส่งทีเดียววันเปิดเทอมนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างคะ ได้รู้จักคำศัพท์ใหม่ๆเนาะ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ Thank you for listening ขอบคุณมากนะคะ ที่ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ See you later. Bye bye สวัสดีค่ะ.